โอ๊ย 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 คุณ ช่วยด้วยค่ะ ฉันเจ็บท้อง คุณ อ้อ โอ๊ย โอ๊ย
อัน พรุ่งเนี้ยพี่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด พี่คงไม่ได้ไปส่งอันฝากครรภ์แล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ฉันไปเองได้ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
แต่อันท้องแก่มากแล้วนะ พี่ไม่เป็นห่วงไม่ได้หรอก
ฉันไปเองได้จริงๆพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่ไปทำงานของพี่เลย
จะไม่ให้พี่เป็นห่วงได้ยังไง งั้นเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวพี่จะขอพี่เมย์ให้พี่เมย์ไปส่งอันที่โรงพยาบาลนะ
ไม่ต้องหรอกพี่ รบกวนพี่เขาเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก อันเชื่อพี่นะ ให้พี่เมย์มารับน่ะ ดีแล้ว พี่จะได้สบายใจ
ๆอืม งั้นพี่ก็ลองโทรถามพี่เมย์ดูแล้วกันว่าเขาว่างมารับหรือเปล่า
ได้ เดี๋ยวพี่จะโทรตอนนี้เลย ฮัลโหลครับพี่เมย์
ว่าไงจ๊ะหลง
คือพอดีผมมีเรื่องอยากรบกวนพี่เมย์หน่อยนะครับ
อืมมีอะไรก็พูดมาสิ
คือพรุ่งนี้อันเขามีนัดไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลครับ แต่ผมมีธุระด่วนที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด
ก็เลยอยากให้พี่ไปส่งอันใช่ไหม
ใช่ครับ พี่รู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ยเรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวพี่ไปส่งให้ พรุ่งนี้พี่ว่างอยู่พอดี
ครับพี่รบกวนพี่หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่เมย์
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเกรงใจ มีอะไรพี่ช่วยก็โทรมานะ
ครับพี่ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกอันเขาก่อนว่าพรุ่งนี้พี่จะไปส่งเขา
จ้ะ
คุณได้ยินแล้วใช่ไหมว่าพรุ่งนี้พี่เมย์เขาจะไปส่งคุณนะ
ค่ะพี่หลง
อ๋อค่ะ อีกห้านาทีนะคะ ทำไงเนี่ยต้องรับน้องอันอีก
ฮัลโหลค่ะพี่เมย์
อันรอพี่แป๊บนึงนะพอดีพี่มีพัสดุมาส่งอ่ะแล้วก็พนักงานส่งของบอกว่าอีกห้านาทีจะมาถึงอันรอพี่แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะพี่เมย์บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆกันนี้เองพี่รีบทำธุระของพี่ก่อนเลย
จ้ะเดี๋ยวพี่เสร็จธุระแล้วพี่จะรีบไปหาอันเลยนะ
ค่ะพี่เมย์
ฮัลโหลครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปบ้านคุณลูกค้าแล้วครับ ครับ
โอ๊ย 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 ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ โอ๊ย คุณ ช่วยด้วยค่ะ ฉันเจ็บท้อง คุณ อ้อ โอ๊ย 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 โอ๊ย
น้องครับ เป็นไรไหมครับ
ฉันปวดท้องพี่ ปวดมากเลย โอ๊ย
ครับครับครับ เดี๋ยวพี่เรียกรถแท็กซี่ในแอปแป๊บนึงนะ
อ๋อ
ใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวแท็กซี่เขามาแล้ว รถมาแล้วครับ เราขึ้นรถกันเถอะ
อ๋อ โอ๊ย โอ๊ยท้องของฉัน เจ็บมากเลยพี่
ไปเลยครับพี่รีบไปส่งโรงพยาบาลเลยครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณคะ ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่พาน้องสะใภ้ฉันมาส่งที่โรงพยาบาล วันนี้ถ้าไม่ได้คุณพามาส่ง น้องสะใภ้ของฉันแล้วก็หลานในท้องต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ เออฉันขอเบอร์ติดต่อคุณหน่อยสิไว้วันหลังฉันจะพาคุณไปทานข้าวเป็นการตอบแทน
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องเล็กน้อยเองครับ อีกอย่างที่ผมทำในวันนี้ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอยู่แล้วครับ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับพอดีว่ายังมีพัสดุที่ต้องส่งอีกเยอะเลยงั้นผมไปก่อนนะครับ
เอ่อ ก่อนไปฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ
ถามอะไรเหรอครับ
คุณทำงานอยู่ที่สาขาไหนเหรอคะ
สาขาช้างเผือกครับ
อ๋อ ค่ะงั้นฉันไม่รบกวนคุณแล้วเชิญคุณไปทำงานต่อเถอะค่ะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าตอนผมกำลังนำพัสดุไปส่งให้คุณ เจอคนท้องแก่ใกล้คลอดขอความช่วยเหลืออยู่นะครับ ผมเลยต้องนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลก่อนเลยนำพัสดุไปส่งให้คุณช้าครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อืมเอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีบนำพัสดุไปส่งให้คุณเดี๋ยวนี้เลยครับ
คุณไม่ต้องส่งให้ฉันแล้วแหละ เพราะของสำคัญที่สุดในวันนี้ คุณได้ส่งมาให้ฉันแล้ว
ผู้จัดการครับ นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอครับ
คุณตี คุณทำได้ดีมากเลยนะ และพวกเราทุกคนก็รู้เรื่องหมดแล้วด้วย
เออ ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ของพลเมืองคนหนึ่ง ไม่คิดเลย
คุณทำได้ดีมากคุณตี และเจ้านายของเราก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว เจ้านายก็เลยจะมามอบรางวัลให้กับคนดีของสังคมด้วยตัวเอง
ตกใจอะไรคะคุณตี
นี่คุณคือ
นี่คือคุณเมย์ เป็นเจ้าของบริษัทของเราเอง คุณมาใหม่คงไม่เคยเจอสินะ
จริงเหรอครับ ทำไมโลกมันกลมแบบนี้อะครับ
เอาล่ะ นี่คุณรับไว้นะ เป็นรางวัลสำหรับคนดีของสังคม
ผมรับไม่ได้หรอกครับ เพราะแค่ผมทำความดี ไม่เคยหวังผลตอบแทนอยู่แล้วครับ เจ้านายไม่ต้องให้ผมหรอกครับ
คุณตี เจ้านายให้ไว้ ก็รับไว้สิตี
ขอบคุณนะครับ
ฉันยังมีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งจะแจ้งคุณทราบด้วยนะ
เรื่องอะไรล่ะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการสาขานี้ เพราะคุณเคจะไปประจำที่สาขาใหม่
แต่ผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะครับ
คนเราไม่มีใครเกิดมาแล้วทำเป็นทุกอย่างหรอกนะคุณตี ทุกอย่างมันต้องฝึกฝน ส่วนเรื่องงาน ฉันจะให้คุณเคเป็นคนสอนงานคุณเอง ที่ฉันเลือกคุณ เพราะความดีของคุณในวันนี้ เพราะฉันเชื่อว่าคนดีต้องนำพาบริษัทไปในทิศทางที่ดีแน่นอน คนดีก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีเช่นกัน
เรามาช่วยกันทำความดีเยอะๆนะครับ สังคมจะได้น่าอยู่
ขอบคุณนะครับเจ้านายที่ให้โอกาสตีในครั้งนี้